ครับวันนี้สายๆบ่าย 2 โมงไปตรวจ ATK ที่โรงพยาบาล ประจำอำเภอมาครับ ผลออกมาเป็นลบครับ เนื่องจาก ภรรยาที่บ้าน ไม่ผ่านครับ มีผลเป็นบวก เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา ส่วนตัวข้าพเจ้าปลอดภัยครับโอเคครับ ปลอดภัยหายห่วง ผ่านครับผ่าน ผ่านไปด้วยดีครับ นี่กำลังตูมสวยงามครับ นี่บาน สะพรั่งแล้วครับ